Standing.
ทำไปยิงไม่โดนนะกูทำไปยิงไม่โดน
เดี๋ยวไหม
少し休ませて。
เพื่อนรันแถบมันดิ
เอา บ้ามันไป
That's amen.
Don't even start that shit.
เฮ้ยตรงขวามึงทำอะไรเออ
<laughs>
สเต็ปกุนนี่
เลิกไม่ทัน ไม่
โอ้
สุดจริงคนนี้อีกตัว
เย่
เอาไปแหละ เอาไปแหละ เอาไปแหละ
สัตว์
チャージがない。
คิดวางเถอะ
スパイク設置。
ใช่เปล่าพี่อ่ะฝั่งกูเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ยิงดิเหี้ย